ชลบุรีนะคะ น้ำขึ้นเต็มที่เลยลมแรงวันนี้ฟ้าครึ้มมากๆลมแรงฟ้าครึ้มค่อนข้างเย็น ไม่มีแดดนะคะ ตรงนี้เขาตกปลากัน เขาวางเบ็ดไว้นะคะ โอ้ นะคะ อากาศดีดีไม่มีนี่ค่ะ ไม่มีแดดเลย ชัดไหมพ่อ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าเน็ตเราวันนี้นี่ปลากินแล้วใช่ไหมเนี่ย
กำลังขึ้นแล้ว
<laughs> นี่ก็ที่เขากำลังวัดปลาแล้วใน มองไม่เห็น อ๋อ นี่ค่ะเขากำลัง สาวเบ็ดเข้ามาแล้วใน ไหนก็ไม่รู้มองไม่เห็นน่ะ ปลาแล้วค่ะ ปลาอะไรปลาเห็ดโคนมั้ง ขึ้นมายัง ลมแรงมากกลัวกล้องร่วง นี่
ไม่
อ้าวหลุด ไปแล้วค่ะ พอเรามาถ่ายเขาปลาเลยหลุดเลย
วาง
เด็ก ลมแรงอะเนาะ แสงน่าจะแรงนิดนึง ด้วยฟ้ามันครึ้มนะคะน้ำทะเลเลยเป็นสีขาวเนาะ นี่ ได้
โอเค
ถ้าย้ายกล้องมาฝั่งนี้
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ แป๊บ
ย้ายกล้องมาฝั่งนี้มันจะ ลมจะพัดแรงมากๆอุ้ยมีคนตกปลาเป็นแถวไปนู่นเลยอ่ะ โอ้ย ลมน่าจะแรงมากๆเลยนะคะขออภัยถ้ามันเสียงดัง เสียงลมดัง ตรงนั้นมีต้นไม้ด้วยต้นไม้อยู่ในน้ำใช่ไหมเวลาน้ำลงก็จะเป็น ที่โคลน น้ำขึ้นเต็มที่เลย มองน้ำมาแล้วเวียนหัว น้ำเป็นคลื่นมาแบบเนี้ย
น้ำมันแรงแรงไงมันมีคลื่น
คลื่นแรงแบบลมอ่ะลมทะเลพัดเข้าใช่ไหมนี่ไงตอนนี้ลมทะเลพัดเข้าฝั่ง ลมโบกลมทะเลอากาศไทยเท นี่ ลมพัดเข้าฝั่งค่ะลมแรง ปัดหันต้องมาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะเสียงมัน จะ ดังและด้วยแรงลมมากๆเลย ถ้าเราหันมาทางนี้เสียงลมอาจจะเบาขึ้น เบาลงสิเนาะพูดผิด นี่เขาได้ปลาบ้างเปล่า เขาได้มั่งยังพอ ได้เลย ค่ะ ลมแรงนะคะวันนี้ถ้าใครจะมาเที่ยวนะคะอากาศดีมากๆเด้อ
นะ
โอ้ <chuckles> คนบางคน ดูคนบางคนค่ะ
แว่น
ใส่แว่น ใส่แว่นคุณนายไฮโซมาก เอาแม่มาด้วยค่ะแม่อยู่ในรถ กินขนมใหญ่เลย แม่ไม่ลงมาเอาสับปะรดให้ยายกินให้ยายกินสิ ยายแสบตานะคะ สู้ลมไม่ได้นั่งอยู่ในรถ กำลังจะกลับกทมกันแล้วคราวนี้แวะก่อน ผ่านสะพาน เฉลิมพระเกียรตินั่นเอง ชลมารควิถีหรือสะพานเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ลมแรง ทีนี้เราจอดที่จอดรถนะเดี๋ยวจะ พาเดินดูสะพาน ทอดยาวไป รถค่อนข้างเยอะอยู่ ตรงนี้เขาก็จะมาขายของอยู่นะ รถเยอะ นี่มันเป็นเขตของเราไปที่จอดรถชมวิวนะ รถยังไม่มาคราวนี้เราก็จะถ่ายให้ดู สะพานก็จะเป็นเงี้ยว้ายลมแรงเกิน แทบจะปลิวเลยอะค่ะ ลมเย็นลมหนาว นี่อากาศครึ้ม เหมาะกับการตกปลานะ เขามาจอดรถตกปลากัน เนี่ย สะพานชลมารควิถี เลย ลมเย็นๆอันนี้ขนาดกลางวันนะเย็นสบายเลยอ่ะ ลืมเอาเสื้อกันหนาวมาใส่เลย
เอาป่ะ
เอาผ้าถือกล้องให้หน่อยเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ดีกว่า เสื้อกันหนาวตัวเดิมถือไว้อย่างนี้เลยนะมืด เสื้อ เน็ตก็ดีหรือเปล่าเอ่ย ป๊าด ลมคือมาแฮงแท้ นี่ค่ะ ไปไกลกันไม่ได้เลยนะคะ ไม่ใช่รักกันหรอกมากหรอกแต่ใช้เน็ตอันเดียวกัน ขออาศัยเน็ตเขา เออ เนี่ยเดี๋ยวเย็นๆคนจะยิ่งเยอะนะ อันนี้ตอนกลางวันเขาทำงานบ้านกันอยู่ แม่กินข้าวอยู่ในรถไม่ยอมลงมาบอกแสบตา ตาสู้ลมไม่ได้แก่แล้ว นั่งกินอะไรอยู่ในรถ อันนี้ก็คือมากินของริมทะเล ยาย ยายอยู่ในรถ สู้แสงไม่ได้ มีคนบางคนใส่แว่นตาเท่มากๆ แว่นตานี้ลูกสาวซื้อให้ ภูมิอกภูมิใจ ใส่ มีโอกาสได้ใส่ลมมันแรงมันหนาวนะจะบอกให้ กระโปรงปลิวเลยแต่ว่าใส่เกงขาสั้นอยู่ ออกสื่อไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ ล้างหน้าล้างหน้าแล้วแต่ไม่ได้ทาแป้งเลยวันนี้ ตื่นมาทำ เก็บของมาเสร็จก็ขึ้นรถ ล้างหน้าแปรงฟันอย่างเดียวค่ะ คือหน้าสดมากเพื่อนเพื่อนเห็นเพื่อนอาจจะตกใจได้ หน้าสดนี่แสดงตัวไม่ได้เลยนะ สวัสดีค่ะ คุณอรัญญา ไปหาแฟนดี อ๋อค่ะ สวัสดีปิ้น เอเวอร์เลิฟค่ะ มาเที่ยวทะเลกัน ลมแรงอากาศหนาวนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะ ตกปลาริมทะเลกัน สวัสดีค่ะคุณทองสุข พ่อมันชัดไหม
ชัด
ดีๆนะ
นี่
ลมแรงค่ะ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะคะ เสียงลม ก้าวเดินไป บนพื้นทราย ต้องเอนกาย หัน ไปมอง เพ่งตามอง ฉันต้องแปลกใจ เหตุไฉน ไม่มีร่องรอย คิดว่าความรักเรา ดังรอยเท้าบนพื้นทราย อุ้ยคลื่นดังแรงนะ คลื่นซัดสาดเห็นรอยเท้าสลาย ดุจดังความรักต้องผลักลายสูญจากไป คิดเอาไว้รำพึง ให้คะนึง ถึงเรื่องผ่านมา ต้องเจ็บอุรา เพราะรอยพิมพ์ใจ ต่อไปฉันจะหยุดยืนไม่เคลื่อนกาย อยู่บนทราย นิจนิรันดร์ ไม่มีวันคลื่นจะกล้ำกลาย ให้รอยเท้าหาย หืม ศรีราชาฝนอาจจะตกก็ได้ เพราะเราปลูกต้นมะละกอทิ้งไว้ เทวดาจะต้อง ส่งน้ำมาลดให้เรา ขอบคุณค่ะ คุณปิ้นเอเวอร์เลิฟ หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่น ไม่ พายุ จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น
กรุงเทพแดดแรงกรุงเทพ
อยู่เคียงข้างเธอ
มีแต่ชลบุรีก็ทะเล
ใจไม่ไหวเองใช่ ฝั่งคุณสมบัติบอกว่าฝั่งกรุงกทมอะ ฟ้าใสค่ะฝั่งนี้กทม เรากำลังจะกลับกทมกันนะคะ แต่ฝั่งชลบุรี
ไม่มีเรือไปบ้านเลย
ฝั่งพัทยาน่ะ ฝั่งแหลมฉบังบ้านเราอ่ะมันครึ้มมากๆเลยฝนคงจะตก สันนิษฐานเอาจากสายตา ฝั่งเนี้ยครึ้ม กับกทมที่แดดจ้าอีกแล้ว ที่นี่อากาศดีมากๆเลย ลมเย็นๆ เสียงน้ำดังเลยเนาะเนี่ย นี่คือเสียงน้ำทะเล ถ้ารถไม่วิ่งผ่านก็จะได้ยินเสียงน้ำ คลื่นมาเป็นระลอกระลอกอ่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ ไปค่ะกลับกทมกันต่อแล้ว บ๊ายบาย